สวัสดีครับผมในเคโอเคโอเคครับผมสวัสดีกูกุ้งไอเยชิชาเฮ้ยวันนี้เราอยู่กับเกม Haunted School นะครับผมมีคนอยากให้ผมเล่นเกมนี้ครับวันนี้เลยจะมาเล่นกันครับเกมนี้เนี่ยเป็นเกมฟรีครับถ้าเกิดใครอยากเล่นเนี่ย search Google ไปว่า Haunted School ก็สามารถเล่นได้แล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่ามา Start เกม ไป โอ้โหเข้ามาแล้วครับในโรงเรียน เฮ้ยทำไมกระตุกวะเฮ้ยเอาเจ้าหนู มาทำอะไรตรงนี้ อ๋อมาทำให้กูตกใจถูกไหม โอเคเข้าใจมาทำอะไรตรงนี้ รีบใช้งานไม่ได้ครับ ต้องเปิดไฟให้ได้ก่อน โอเคไป ห้องนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ ห้องนี้ล่ะ โอเคเข้าได้ อันนี้ไงเบเกอร์ไป อ้าวกรี๊ดอีกแล้ว เป็นไรมากป่ะ โดนแสงไฟนีออนแล้วมันเจ็บจี๊ดเหรอ มาเหอะเขาว่าที่นี่ผีเฮี้ยนครับ โอ้โห มีลูกซองด้วย เสร็จกู มา ผีก็ผีเหอะเจอลูกซองกูโบน่า นี่อะไรกระสุนลูกซองเหรอเก็บก่อน อันนี้อะไร เธอแข็งแกร่งมากฉันไม่สามารถกำจัดเธอได้ถ้าคุณอ่านจดหมายฉบับนี้อยู่ผมคงตายไปแล้วทุกอย่างที่คุณต้องใช้ในการขับไล่ผีอยู่ที่โรงเรียนนี้ทำสิ่งที่ผมเริ่มไว้ให้สำเร็จขอให้คุณโชคดีบาทหลวง จะไล่ผีสินะ โอเคเราไปด้านขวาก่อนแล้วกัน ดูซิมีอะไร เข้าไม่ได้ล็อก อันนี้อ้าว เหมือนมันงออยู่ครับอาจจะต้องหาอะไรมาทุบห้องคุณครูสินะ โอเคไป ยังไงโอ้โหเปิดตู้ต้อนรับในนี้มีอะไรมีกล้องถ่ายรูปมีรูปเฮ้ยอ๋อเด็กคนนี้ชื่อซาร่าเหรอ โอ้แล้วมียาพาราเซตามอลให้ด้วย <laughs> ไม่ใช่ antibiotic นะยาแก้ปวด เก็บแล้วอาจจะฮิวเลือดได้เพราะข้างบนมีหลอดเลือดเฮ้ยซาร่ามาเหรอ ซาร่าใจเย็นๆนะ ห้องเรียนเข้าไม่ได้ล็อกอยู่ โอเคซาร่า มีโน้ตตรงนี้ครับ จำไว้มันสำคัญมากอย่ามองไปที่เธอ ไม่งั้นคุณจะตาย ยิงหรือวิ่งก็ได้ แล้วนี่อะไรเทียนอ๋อโอเค เอาเทียนไปทำพิธีหรือเปล่า เอากุญแจคาร์ดิออครับ โอ้ ไหนไหน ตู้พวกนี้เปิดได้ไหม กูถือลูกซองไว้ดีกว่า กันไว้เปิดได้และไม่มีอะไรอยู่เลย ให้กูเปิดทำไม ต้องไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ มีใครจ้องหลังกูอยู่เปล่าเนี่ย เดี๋ยวหลังขาด ใต้เกะมีไหม ไม่มี โอเคอีกห้องเอาล็อก ไปต่อ ฟึบ เปิดได้แล้วก็เปิดไป2ดอเลย <laughs> กลายเป็น double door กูตรงก่อนแล้วกัน เฮ้ยห้องน้ำชายว่ะปวดขี้นิดนึง ไหนดูซิมีเด็กนักเรียนไม่กดชักโครกหรือเปล่า ผมเนี่ยเป็นภารโรงที่นี่ ใครไม่กดผมยิงเอ้ย ซาร่าหนูไม่กดเหรอจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้ะ แล้วอะไรแดงๆโอ้โห ไม่ให้เข้าเหรอ ไม่ให้เข้านั้นกูเข้าห้องน้ำหญิงก็ได้ แมนทั้งแท่ง เฮ้ย เฮียแต๋วแตกเลย แต๋วแตกเฮ้ย โอเค อ๋อจะให้กุญแจห้องทำความสะอาด ถึงกับต้องผูกคอเลย เฮ้ยใครร้องไห้วะ เธออยู่ในห้องนี้ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ร้องไห้อะไรอะอกหักรักคุณเหรอจ๊ะโอเคไม่เป็นไร ไปก็ได้เฮ้ย ปืนลั่นปืนลั่นขอโทษซาร่า โอ้โหลั่นไปหนึ่งดอกเจ็บไหมโหคงเป็นแผลถลอกเนาะ ขอโทษทีขอโทษทีนะเดี๋ยวหายาหม่องมาทาให้นะ ห้องสมุดล็อก จะโดนลูกซองยิงให้ใช้ยาหม่อง <laughs> หลักสูตรไหนวะเนี่ยเฮ้ยห้องอะไรอ่ะเฮ้ยกางเขนกับหัว โอ้ลบหลู่มากนะอย่างเงี้ยเฮ้ย ร้องอะไรเนี่ย โอ้โหทีวีก็ซ่าแถมได้กระสุน โอเค ทีวีซ่าอะไรไม่ใช่โซดาไอสัตว์ทุกหยดซ่าโซดาสิง ไปโอ้ยนี่ไงกุญแจแคนทีน เฮ้ย ใครหัวเราะวะ วันนี้ไงสัญลักษณ์ครับดาวแปดแฉกของซาตานต้องมาทำพิธีที่นี่ป่ะ อันนี้ยาโอเคกินแล้วเพิ่มเลือดใช่ไหมลองกินดูจริงด้วย ไป เปิดเข้าไปห้องครัวครับโอ้โห มีกระทะมีหม้อให้เต็มเลยโคลีคิงป่ะเนี่ย โอ้จานชามพร้อมทำอุ้ยไฟแช็กว่ะเก็บไม่ได้ช่องเต็ม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าไฟแช็กของฉันมันไม่มีแก๊สแล้วก่อนหน้านี้สเปรย์ของฉันก็หมดอีกไม่สามารถวาดสัญลักษณ์ได้พระเจ้าช่วยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ เฮ้ยไฟอย่าเพิ่งกระพริบจ้ะใจเย็นใจเย็นโชคดีที่ฉันเจอไฟแช็กอันใหม่ดูเหมือนว่ามันจะยังมีแก๊สอยู่นะสามารถเอาไปจุดเทียนได้คำแนะนำของฉันคือต้องวางเทียนก่อนแล้วจากนั้นค่อยจุดมัน โอเควางเทียนหันไปกูเจอไหมเนี่ย วางเทียนโอเคนั้นไปวางเทียนก่อน แล้วมันวางเทียนยังไงวะ ไหนกูลองวางดิ วางไม่ได้หรือว่าต้องหาสเปรย์มาก่อน นั้น วางเทียนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วไฟแช็กเดี๋ยวค่อยหยิบ ก่อนอื่นต้องหาสเปรย์ก่อน อุ้ยมันมาอีกแล้วมันมีเสียง โอ้บรรยากาศมันได้ว่ะ คิดถึงบรรยากาศเก่าๆมากเลยครับ คือเราไม่ได้เล่นเกมแบบนี้มานานมากเลยนะ แบบนึกถึง Slender Man อะไรอย่างนั้นเลยหรือไม่ก็ คุณยายแกนนี่อะไรเงี้ย โอเคเราได้กุญแจอะไรมาวะลืม เฮ้ยอย่ากระพริบอย่ากระพริบ กระพริบแสดงว่ามันมาปะเนี่ย ไปไปไป ไหนวะ เรามีกุญแจหนึ่งดอกครับแต่จำไม่ได้ว่าห้องอะไร ห้องเนี่ยเหรอนี่ไง storage วิได้ค้อนโอเคกับกระสุน เอาค้อนมาก่อน นี่ค้อนเทพเจ้าทอสัตว์มา เอามาทุบตรงนี้ป่ะ ทุบได้ไหม อันนี้ไงทุบได้ว่าแล้ว ไม่มีผิด ได้กระสุนมาอีกหนึ่งดอกครับ กระสุนหนึ่งดอกเรียกกระสุนเป็นดอกเดี๋ยวใจเย็น เรียกเป็นนัดโอเคสติไปหมดแล้วได้กุญแจมาอีกแล้วครับ ต้องตามหาสเปรย์สีแดงครับเพื่อมาวาดสัญลักษณ์ของซาตาน อยู่ในเกตหรือเปล่า โอเคไม่มีแล้วเกตนั้นเปิดได้ไหมไม่ได้ แล้วโทรศัพท์ใครไม่ตัดสายทิ้งวะ มีไหมมีไหม เฮ้ย เดี๋ยวกูเอาค้อนทุบ โอ้แล้วห้องนี้กางเขนกลับหัวด้วยครับลบหลู่ หัวเราะอะไรตลกอะไรวะ ผมว่าถ้าเกิดห้องไหนกางเขนกลับหัวเนี่ยน่าจะผีเข้ามาได้นะ แต่ถ้าเกิดไม่กลับหัวเนี่ยน่าจะ เข้าไม่ได้ปะ คิดงั้นคิดงั้น โอเคไปเลย ทีนี้เราได้กุญแจมา3ดอก ห้องนี้ได้ เฮ้ยห้องนี้กางเขนไม่กลับหัวมันอาจจะเข้ามาไม่ได้นะ โอเคมี เกะ เปิด มีไหม ไม่มีตู้นี้ล่ะ เข้าไปแอบก็ไม่ได้ มีโน้ต โอ้เป็น Hangman ครับ ซาร่าโอ้ซาร่าวาดไว้เขียนว่าอะไรเนี่ย QU หรือเปล่า KI แล้วเติม LL แล้วก็ YOU QU ไหนดูซิมีไหม กูจะยิงมึงเนี่ย มึงไม่มีอะไรกูมีปืนนะเว้ย เฮ้ยเนี่ยเทียนเจอเทียนแล้วแต่ขอเปิดเก๊ะก่อน ไม่มีเลยเหรอวะสเปรย์ แล้วค้อนนี่ยังต้องใช้อยู่ไหมนะ จะเอาเทียนไปก่อนอะทิ้งค้อนไว้กลางนี่ได้ปะ โอเคทิ้งไว้ก่อนนะ เผื่อได้ใช้ เฮ้ยยังไง มันจะเข้ามาได้ปะวะ ผมว่าเข้าไม่ได้มีกางเขนอยู่ โอเคเปิดไป ห้องนี้มียาครับ โน้ตอีกแล้ว My only friend เพื่อนคนเดียว โอ้โหเป็นรูป โห หกแขนเลย โอ้ซาตานเหรอวะ เชื่อผมว่าซาตานฮะฮะฮะ อย่าเมเตคุดาไซ เป็นคนญี่ปุ่นเลยหัวเราะข้างหุยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยยามียาสวย เพื่อนมึงเป็นซาตานชัวร์ ซาตานน่าจะยึดร่างของซาร่าไว้ครับ แล้วเราอาจจะต้องปลดปล่อยดวงวิญญาณของซาร่า ถูกไหม ดูมาเยอะดูมาเยอะ The Conjuring โอเค ไม่มีเลยเหรอวะ เฮ้ยอะไร จำไว้นะเทียนอยู่ห้องคลาสรูมนี้ โอเคไปไปไป โอเค อุ้ยห้องนี้กางเขนกลับหัว เวรละ อะไรอะกุญแจเหรอ library ห้องสมุด โอเคเปิด ห้องนี้มันเข้ามาได้นะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยสเปรย์สวย โอเค โอเคตอนนี้ช่องเราเต็มอยู่ครับ มันไม่มีอะไรนะเนาะก็เหลือแค่สเปรย์กับเทียนเทียนเราได้เท่าไหร่หรอวะ เฮ้ยมา ไหม มาไหม ก็ต้องหาเทียนให้ครบก่อน เหมือนเทียนมีวางไว้ที่แคนทีน1นะครับแล้วก็ที่ พื้นข้างหน้าอีก1ที่ตัวเราอีก1เท่าไหร่4เหรอ เฮ้ยเฮ้ยถือปืนก่อน ปืนโอเค เฮ้ยตรงนี้ก็มียาว่ะ เฮ้ยมาดิมาดิ มาเปล่า เฮ้ย สะดีคุ้งสะดุ้งขี้เฮ้ย กูวิ่งเลย กูวิ่งเลย วางเทียนไว้ โอเคจากนั้นเอาสเปรย์มาก่อน มาต้องวางสัญลักษณ์ก่อนครับต้องเขียนสัญลักษณ์ไว้ก่อน ซาด ไม่เป็นไรครับกระสุนเรามีเยอะสเปรย์อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไร โอ้ยเวนเกือบตาย ไม่มียาเหรอ เดี๋ยวโอ้ครึ่งหลอดเลยนะ ยา จำได้ว่าโอ้มันเริ่มเอากูแล้วว่ะ นี่จำได้ว่ามียาอยู่นี่นี่ไง โอ้ นี่ยาอีกอันนึง โอเคเติมกระสุน เทียนนะเทียน โอเคไปเขียนสเปรย์ก่อนแล้วกันไป โอ้สะดุ้งมันเริ่มดุขึ้นแล้วว่ะ เฮ้ยโอ้โห ดุจังมึง เริ่มแบบมาบ่อยขึ้นน่ะมาถี่เลยอ่ะ โอเคสเปรย์ เขียน พ่นไงวะ เอาทำไมพ่นไม่ติดวะ โอเคติดยัง เสร็จแล้วมั้ง ได้แล้วครับสัญลักษณ์ แล้วก็เอาเทียนมาวางตั้งตรงไหนอะไอ้นี่ 1 2โอเค มันมีเทียนอยู่อีกอันนึงเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยห้องสมุดเข้าได้ มียาไหมเนี่ย ห้องคอมพิวเตอร์ เฮ้ยไม่เหรอ ต้องตามหาเทียน5เล่มครับผม เพื่อมาตั้งเฮ้ยกระสุน แต่ต้องการยาเลือดเหลือน้อย มีไหมมีไหม ห้องสมุดมีใครอยู่ไหม เชี่ยมันเริ่มดุจัดอะ ดุโคตรโคตร เฮ้ยนี่เปิดได้เฮ้ยขอบคุณ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เวนอิสาร่าพาราเซตามอล เดี๋ยวนะ จะรอดไหมเนี่ย ห้องน้ำมียาไหม จำได้ว่ามีนะเฮ้ยนี่ โอเค ห้องนี้มีไหม ประตูนี้เปิดไม่ได้ โหหลังๆมันมาถี่แล้วเสียเลือดเบิร์นเลือดเยอะ กินให้หมดเลยไป กระสุนก็มีเหลือ3นัดเอง เทียนอยู่ไหนวะ ลืม เหนื่อย เฮ้ยโอ้ยยังไม่โดน โอ้ ยิงไม่โดน เปลืองกระสุน จำได้ว่ามีเทียนอยู่ในห้องพวกนี้อยู่ไหนวะ ไอ้เวรเฮ้ย แล้วดันลืม ในเกะป่ะ เอาลืมเฉยอยู่ไหนวะอันนี้นี่ไง แล้วเดี๋ยวเราได้กุญแจอะไรมา น้อยน้อยน้อยต้องทำเวลาห้องคอมใช่ห้องคอม ห้องนี้ห้องนี้ เดี๋ยวมาเข้าวางเทียนก่อน ชิบอ่ะ อย่า มึงอย่านะมึงอย่านะ อย่านะ ห้องคอมเฮ้ยห้องนี้น่าจะอยู่ได้ครับ หวังว่าคุณจะรอดนะถ้าเกิดคุณจุดไฟได้แล้วคุณต้องเรียกผีมาเหรอมาที่กลางสัญลักษณ์นั้นและเธอก็จะถูกทำพิธีฉันขอสวดภาวนาให้คุณ เฮ้ยเฮีย นี่เนี่ยเทียน โอเคครบปะวะนี่กระสุนกูต้องการยามากกว่ากระสุนอีกตอนนี้ เดี๋ยวก่อนนะเผื่อมี ยาหน่อยยาหน่อย ผีมันดูดเลือดเราแรงมากหลังๆอ่ะเฮ้ยนี่โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ยเข้าได้ปะ อยากพิสูจน์ว่าแม่งเข้าได้ไหมห้องเนี้ย มาแน่เลยวะ วางเทียน ก็4อันเองขาดอีกหนึ่ง ไหนวะ มันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ไหนได้บ้างวะเนี่ย เราเข้าทุกห้องยังวะ ห้องสมุดเนี่ยเราก็หาหมดแล้ว ไม่มี ซ่อนอยู่ตามตรงไหนวะ ห้องน้ำก็ไม่น่ามีนะ มันมาแน่มันมาแน่แม่จ๋า เฮ้ย ไอ้เหี้ยท่าเดิมตลกจัด เดี๋ยวนะ มันไม่มีแล้วเหรอวะ ไหนว่าเทียน ไม่น่าอยู่ในเกะป่ะ เรามองหาแล้ว หาจนครบแล้ว ใต้โต๊ะได้ไหม ห้องไหนเนี่ย ผมว่าไปห้องนู้นดีกว่าตรงนี้เสียเวลา กระสุนเหลือแค่นัดเดียวด้วยครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไอเวนหมดแล้ว ไหนละเทียน เวนแล้วโอเค ค้อนเอามาทุบได้ปะวะ ทุบหัวผี ตู้พวกนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยเนี่ยยาขอบคุณ ไหนวะเทียน เชี่ยไม่เจอเลยวะ เทียนอยู่ไหน แล้วมึงจะเข้ามาที่นี่ทำไม <laughs> กูถามจริงๆ เฮ้ยนี่ได้ปะเปิดไม่ได้ กล่องอุปกรณ์ เฮ้ย เฮ้ยนี่เฮ้ย burn โดน burn เลือด ตามมาปะเนี่ยอย่านะมึงไปยัง ต้องไปกินยาก่อน โอเคปึ๊บยา ไหนว่าเทียน ขาดอีกหนึ่งฮะ เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่โอ้ยหัวเราะอีกแล้ว ผมไม่งั้นตายนะเนี่ยถ้าเกิดหาไม่เจอหาไม่เจอหรือเธอไม่มี เอางี้ จุดเทียนก่อนไหม หาเทียนไม่เจอว่ะ อันสุดท้ายมันอยู่ไหนวะเนี่ย ถ้าเกิดเป็นงูคงฉกตากูแตกแล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม ไหนวะ มันอยู่ในเก๊ะปะเนี่ย แต่เปิดแล้วก็ไม่เห็นนะ ไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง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  เชี่ยไปจุดเทียนก่อนดีกว่า แหโมนั่งหาเทียน หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ยังไงดีวะ เทียนไม่ครบอ่ะ ขาดอยู่หนึ่ง เฮ้ยหรือว่าอยู่ในห้องครัววะ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ย ไม่เก็บมา lighter เปิดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ เปิดตู้เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเวนเวนเวนโอ้โดน burn เลือดโดน burn เลือด ไปยัง จุดจุดจุด จุดจุดจุด โอ้แล้วยาไม่มีแล้วเนี่ยหมดทุกที่แล้ว ยังไงดีวะ เทียนอยู่ไหนวะเนี่ยเล่มสุดท้ายอ่ะ เฮ้ยหาไม่เจอ อยู่นะห้อง น่าจะอยู่ในห้องเรียนหรือไม่ก็ห้องสมุดป่ะ เสียงตู้เย็นเอ้ยโอ้โห จะแตกแล้วจะแตกคือจะตายนะฮะจะตาย ไหนวะ ไม่เห็นเทียนอะ ใช่มันอยู่ไปอยู่ตรงไหนโอ้โหซ่อนแถวนี้ปะ แถวหนังสือปะเนี่ย ซ่อนแบบยากๆเอ้ยนี่เจอแล้วเฮ้ยเชี่ยทิ้งปืน เอาไป เร็ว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 อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เร็วไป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  อย่ามาขัดขวางนะไอเด็กเฮีย โอเค จุด มาแล้วล่อยังไงอะ เอ้ยไอเนี่ยมาเลย เออตายซะมึงอิซาร่า กรีดดังเจอไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบ <laughs> โอเคจบไปแล้วโอ้โหต้องพิมพ์ชื่อด้วย ได้สกอร์แค่460เองเหรอโอ้แล้วไอ้พวก best score นี่ 5,000 กว่าคือมึงเล่นยังไงวะเนี่ยเล่นกี่รอบโอเคพิมพ์ไป KY0N อ่ะเลข0ไม่ได้อ่ะนั้น O อ่ะ Ky0N send ไปเรียบร้อยครับในที่สุดก็เล่นจบสักทีนะครับโหตื่นเต้นมากยิ่งตอนช่วงท้ายๆเนี่ยเรามียาที่จำกัดมีกระสุนที่จำกัดและยิ่งเราหาเทียนไม่ได้เนี่ยยิ่งโดนบีบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกมผีโรงเรียนหลอน Haunted School หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับถ้าเกิดใครอยากให้ผมมาเล่นเกมผีในเว็บไซต์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและอย่าลืมซับแนวผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย